สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกเล่าแล้วกันนะครับว่าตอนนี้นะครับสำหรับใครที่มีโปรแกรมตัว CCleaner นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นฟรีหรือตัวโปรนะครับ ตัวที่เสียตังค์นะครับ ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆทำการลบโปรแกรมนี้ออกจากคอมพิวเตอร์ณเดี๋ยวนี้นะครับ ก็คือลองฟังที่เฮียเอกกำลังจะพูดก่อนนะครับ ว่าทำไมถึงเราจะต้องทำการลบโปรแกรม CCleaner ออกจากคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งปกตินะครับแต่ก่อนเฮียเอกหลังเซียนะครับ ก็แนะนำตัวโปรแกรมตัว CCleaner นะครับว่าให้เพื่อนๆทำการใช้งานนะครับ เนื่องจากอะไร เนื่องจากโปรแกรมตัวนี้เป็นโปรแกรมค่อนข้างดีนะครับ คือเอาไว้เคลียร์ขยะต่างๆ เคลียร์ค่า Registry ต่างๆของ Windows นะครับ ทิ้งหรือว่าทำการลบโปรแกรมต่างๆ ที่เวลาเราทำการลบโปรแกรมออกจากตัว Windows 10Windows 7 หรือ Windows 10 ไม่ได้นะครับ โดยบางทีเราไปที่ Control Panel แล้วเราทำการลบไม่ได้ เราก็ใช้ตัวโปรแกรมตัว CCleaner เนี่ยทำการลบได้นะครับ แต่มาล่าสุดนะครับ เมื่อวันที่ 29 นะครับ ที่ผ่านมานะครับ ของเดือนที่แล้วนะครับ เดือนนี้เดือนสิงหาเนาะเดือนสิงหา ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ Microsoft นะครับทำการประกาศนะครับว่าตัว CCleaner นะครับอยู่ในซอฟต์แวร์เลเวลที่เป็น PUA นะครับ potentially unwanted application คือซอฟต์แวร์ที่ไม่พึงประสงค์นะครับ โดยนะครับตัว Microsoft ตัว Defender นะครับสำหรับตัว Antivirus ของตัว Microsoft เองที่ติดมากับตัว Windows 10 นะครับไม่ทำการ Protect Application ตัวนี้นะครับ เนื่องจากอะไร เนื่องจากโปรแกรมตัวนี้นะครับ อาจจะมีตอนทำการติดตั้งนะครับ มันอาจจะ build นะครับซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันต่างๆ เดี๋ยวนี้นะครับฟรีแวร์ต่างๆ ไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ ชอบแถมโปรแกรมบ้าบอคอแตกอะไรก็ไม่รู้ครับ แถมลงมาคือสำหรับเพื่อนๆ ถ้าจะทำการลงที่เคยคนที่เคยลงครับ มันต้องกด Customize นะครับถ้าทำการเลือกไม่ได้แบบเน็กๆอย่างเดียวนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะทำให้ว่าตัว Microsoft ตัว Defender Antivirus นะครับ แล้วก็ที่ Microsoft บอกนะครับ คือจะไม่ support ตัวจะไม่สแกนหรือว่ามองตัวแอปพลิเคชันตัวนี้เป็น PUA เรียบร้อยนะครับ ก็คือผมแนะนำให้เพื่อนๆทำการถอนออกดีกว่านะครับ เพราะว่าอาจจะมีปัญหาต่อการใช้คอมพิวเตอร์อาจจะติด เกี่ยวกับพวกมัลแวร์หรืออะไรต่างๆที่มันมากับช่องโหว่ของโปรแกรม CCleaner เองนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แนะนำให้ลงนะครับ ก็เพื่อนๆที่ใครที่เคยติดตั้งก็แนะนำว่าให้ถอนออกดีกว่านะครับ ว่า จะได้ปลอดภัยดีนะครับ จะได้ไม่ต้องมาห่วงกังวล เพราะว่าเจ้าของ Product ของ Microsoft เองก็แนะนำให้จริงๆก็ให้ถอนครับ หรือไม่ให้ติดตั้ง เพราะว่าซอฟต์แวร์มันก็อยู่ในตัวของ PUA เรียบร้อยนะครับ ก็วันนี้เป็นการ บอกเล่ากันละกันนะครับว่า โลกของเราหมุนไปเรื่อยๆ บางทีซอฟต์แวร์เขาก็ต้องพัฒนาหาผู้สนับสนุน และบางทีอาจจะมีปัญหากันตรงนี้นะครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซีย ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ